ทีนี้คำถามว่าตัวเส้นประสาทใบหน้าอักเสบนะครับหรือ Bell's palsy เนี่ยจะเกิดซ้ำหรือเปล่านะครับต้องบอกงี้ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็น Bell's palsy จริงเนี่ยหมายความว่าไม่ได้มีเหตุที่กระตุ้นชัดเจนนะครับนะฮะไม่ได้มีการติดเชื้อไวรัสไม่ได้มี สาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดเส้นประสาทใบหน้าอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่การเกิดซ้ำเนี่ยจะเกิดน้อยมากนะครับนะฮะแต่ถ้าคนที่เป็นซ้ำนะครับก็คือเป็นเส้นประสาทหน้าเบี้ยวไม่ว่าจะเป็นด้านเดิมหรืออีกด้านหนึ่งเนี่ย นะครับถ้าเกิดซ้ำเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุแล้วว่ามีการอักเสบอักเสบเนี่ยรวมถึงการแพ้นะครับการติดเชื้อนะครับเป็นหวัดคัดจมูกเป็นไซนัสอักเสบนะครับหูชั้นในอักเสบหรือแม้กระทั่ง เยื่อหุ้มสมองด้านในสมองเนี่ยอักเสบ ผิดปกติหรือเปล่านะครับซึ่งพวกนี้ก็ต้องไปหาโรคติดเชื้อนะครับภูมิอักเสบนะครับหรือบางคนเป็นการอักเสบจากปลายหลอดเลือดมันมีการอักเสบได้หรือขาดเลือดได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปหาปัจจัยเสี่ยงของคนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดนะครับโดยเฉพาะ เบาหวานนะครับหรือว่าการกินยาบางอย่างเนี่ยพวกนี้มันก็กระตุ้นให้เส้นประสาทเนี่ยมันมีการอักเสบหรือว่าการขาดเลือดได้นะครับนะฮะฉะนั้น ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเป็นซ้ำนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ต้องหาเรื่องของ ภูมิที่ทำให้เกิดการอักเสบได้นะครับแต่ว่าโอกาสการเป็นซ้ำเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะครับนะฮะอย่างที่บอกนะครับในคนที่เป็นเส้นประสาทอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เวลาติดตามอาการหรือหลังจากทำกายภาพแล้วก็อาจจะดีขึ้นตามลำดับของ การเป็นเยอะเป็นน้อยนะครับอันนี้ลองสอบถามคุณหมอที่ตรวจดูก็ได้เขาก็จะบอกระดับได้ว่าระดับประมาณนี้น่าจะหายภายในสามเดือนหนึ่ง สามเดือนหกเดือนปีหนึ่ง สองสาม ปีนะครับแล้วแต่ระดับแต่ส่วนใหญ่จะดีขึ้นนะครับในรายที่ไม่ดีขึ้นเลยหรือเท่าเดิมตลอดอันเนี้ย ก็ต้องเช็คแล้วว่าตัวเส้นประสาทนะครับมีปัญหาอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือมีอะไรมากดเบียดเส้นประสาทหรือเส้นประสาท สมองอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับรับความรู้สึกใบหน้าเส้นประสาทสมองรับการได้ยินตรงนี้มันเสียหายหรือได้รับการกระทบด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามีก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการสแกน ดูตัวเส้นประสาทสั่งการใบหน้านะครับว่ายกตัวอย่างบางทีตัวเส้นประสาทมันอาจจะมี เยื่อหุ้มมันเกิด เป็น เนื้องอกเฉพาะเยื่อหุ้มเส้นประสาทนะครับนะฮะหรือว่าเนื้องอกเยื่อหุ้มสมองบางทีมันกดเบียดเส้นประสาทอยู่ซึ่งพวกนี้บางทีอาจจะอาการอย่างอื่นอาจจะไม่ชัดเจนได้นะครับฉะนั้นแล้วกรณีที่ไม่หายหรือหายดีขึ้นนิดหน่อยแล้วกลับมาเป็นซ้ำอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะครับนะฮะ